อยู่อันนี้สีแกงน้ำไม้ค่ะนี่น้ำไม้ซื้อมาน้ำไม้นั่งดินเนี่ยค่ะเฟรชวานบัตไอบาร์เดอะบอยลิงออลิจดีอันเพิ่มต้มเรียบร้อยแล้วค่ะก็สีแกงใส่นี่ค่ะให้พ่อรุกอินเทียแกงใส่น้ำไม้โอ้อแกงใส่เห็ดค่ะแต่สีม่เห็ดเห็ดแกงไส่เห็ดอย่แล้วก็มีผักแพคเมนต์เม็นนี่นะคะผักชะอม That one stinky leaf one Okay that's the one with the little thorns on as well eh Yeah yeah Oh that's the green soup yeah, in it yeah, that you make yeah. yeah You squeeze the leaves yeah Yeah All just comes out oh, Pukow, yeah? <laughs> that's yeah that leaf there <laughs> called pu That one that one Oh, it's open. an ogre one, yeah? That's a yeah. different one, isn't it? Yeah, okay. Yeah. You leave that one for seed, yeah? seed. Yeah. Okay. This one is quite nice. Which one? Which one there. Okay. Chapo, one you can yeah. eat like for salad. Look at that, we got loads of coconuts up there. God, I love fresh coconut. สวัสดีครับสวดี่ะวันนี้ได้แกงหน่อไม้แล้วก็ลาบนกกระทาค่ะได้วันเบิร์ดสลัดไกเนี่ยเนี่ยค่ะนี่นกกระทาตัวนี้แหละค่ะไม่เห็นลา้าค่ะเบิร์ดอาวอ่ไอยู่้ายเลยเดี๋ยวตักไข่ให้นี่ก่อนหย่านบ่แล้วค่ะก็เลยเอาไข่เห็นน้ำด้วยไข่ต้มด้วยอันนี้็นเห็นเ แล้วก็ไข่ไหมเอาไปมีดว,วันเองเด็ดเ okay. mm. อาดนวอนได้มไม่มีแฮร์อัพแต่โอเคอไม่ขึ้นน้ำซอสน้ำซอสเดี๋ยวแกงเห็ดให้ด้วยโอเคว้าวอันนี้แกงหน่อไม้ค่ะแดดวันแบมบูซาลัดย่างมีวันโฮมเมด ammate นี่ n ้าจะกินอะมตักินเลยอะนี่ข้าวกินเลยลาบลาบค่ะลาบนกกระทาขิดอยาค่ะ ินไข่ก่อนนะขอจินโนบเฮกพี่โนบเฮน่นขานกับข้าอะไรบ้างแลซาชิกนยะมาตลาดัดราาอันนี้วันสุดท้ายไปีตาเฮโนอาัดเนไม่มีน้เกินข้าวกินข้าวลูกอสกอนอีกอ่ะ lãnh mãi nào mãi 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 Không mãi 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 Mm. <laughs> Have you got rice bits in there as well? Yeah, mm -hmm. oh, I thought so. You can course, take your spoon one, you it's crunchy. Mm. Mm. You can take uh, your spoon mm. Mm. Mm, nice. Hey, honey, mm. you eat. he's got loose tooth, mm. he's a bit worried about eating. I need a cup of kale, got the root out. เอเห็ดให้ในลูกเห็นไหมอืมเอาเห็ดให้เยอะๆเลยเด็กเข้เริ่ดอ่ะแลววสดุสมิตรในแค่นี้หืมว่าไงเบิร์ดเบิร์ดสลัดดีดวาน f r เบิร์ดดีดวานลูกเบิร์ดสลัดัสัตเบิร์ดเหรอใช แบวเอือดเอ็กแอดเดียร์ไม่ต้องกังวลองลูกค่อยๆกินก็ได้ลูกเดี๋ยวมันก็นาโอ้ยไม่มีจ้ำไก่เนื้อไส่พักจะอมน้ำนะคะเนี่ยไส่พักขาน้ำไส่พักจะอมด้วยกินเลย So that's a baby quail, yeah? Mm hmm. Yeah. Mm. Who is here? Someone here. yeah? Mommy. you've been Yeah, no worry, no worry. Okay. eat it. Mmm. That's probably security, because security we gave them some food, so they might be bringing back dish. Mmm. You want, my boy? Yeah. You're loving it? Nice? Yeah. Yummy? it? Hmm. Mm. You want to eat a neck? I've eaten a leg already. I'm not eating the head, though, like Mum did. No, I'm talking about a neck. Let I me mean eat the neck. Oh, you want a neck? No, you Oh, no, I think I'll eat the neck out. Why? Hmm? Why? Because <laughs> you're not be the pot. Oh, there you go. That's what I said. Mm. เอาอันแกงน้อใหม่เป็นหายรอบพอพ่อนํำค่ะเพื่อนเลยเอาหมอมากมากขึ้นหายเห็นหเเราเห็นเราห็าเห็นเรหเาเห็ห็นเาเห็นเรน็ราเห็เาเห็ดหลายนเนาเห็นหนห็นานเราเนเนายเรนอนน็นรเน็นเาเ ใชใช่่ <c oughs> อันนี้กินเนื้อไก่ลองดูไหมเนื้อนกไม่โอเคอืมอข้าวเจาย่ยางเรียบร้อยแล้วค่ะเป่นเอามาราบไม่เพื่นอนก็เพื่อนได่ฟ้าอัมาราบอืก The GoPro เพราะว่าเราเราเราทดสอบว่าอันไหนจะดูดีที่สุดเราได้ Samsung อยู่ตรงนี้และได้ GoPro ตรงนี้อันน right ี้บอกทำไมใส่กล้องสองตัววันนี้จะลองกล้องเทกล้อง GoPro ค่ะนี่ GoPro GoPro GoGo น้าพ่อมันพูดผิดใช่ไหม That's mm -hmm. well, the first little bird I've ever eaten. Yeah. Oh, mm -hmm. Yeah. Mm. It's all right. Different taste of duck. Different taste of chicken. Mhm. Mm mm. Are you? I think you prefer the duck or chicken, yeah? Yeah. <laughs> Definitely. Not my meat there. Eh? Sesame I don't I like chicken and duck. Mm -hmm.

เราไม่กิน much เราไม่กิน a lot กินน้ำไม่กินน้ำมีเสียใจนะพี่จะน่าพี่บอกให้เล็กเยอะเพืม ลาบนกอร่อยค่ะอยากอยากอืม hmm. อ mm ืม hmm. อ hmm? nah. nah. mm ัน hmm. mm ี hmm. mm ้เวกเขาบอกอินเดียอยู่วันอะไรเล่ไหมเนาะหน้าหน้าน้าน้าหน้าหน้น่าสกิ๊กหัไปเสะไปเ I'm doing a sneaky. What's that, mean? We look over there and you put that back in the plate. Do that, you <laughs> like that? I'm mm not lying, Jack. Mmm. Mmm. Yummy. Mmm -hmm. I've got more bird here, yeah? Mm. Quite heavy, eh? Yeah. For a bird? Yeah, really heavy. How heavy It's that yeah, quite heavy, the bird, actually, for, for a bird. Mm hmm. Well, a tiny little bird. Oh, this must be the breast here, look. Loads of meat. Mmm. Mm. All right. Yeah. A bit jungly. Hmm. Hey I mean. new. Oh, tastes like sort of jungle food. But don't ask me what jungle food tastes like. <laughs> mm. Mm. <laughs> mm. We're quite tired today, aren't we? After mm -hmm. yesterday. What? Yeah. a little snooze like one. Oh. Yeah. Right, everywhere here. Mm. Wow. Mm. more some more of that green one. Yeah, that one, I like that. <laughs> a, a, a little bit.

But long. I'm actually eating quiet today. Mm. Tired. Yeah, I'm quite tired as well. Come here. Okay. Come on. God, on. Come on.

ค่อยเียนนะชอยโอเคชิววนให่อะบิงฟอบีนีคว่าไม่มีอะไรลูกข้ามพะป๊านเอพ้แพพเริ่มอิ่มแล้วคะเราจะกินมันไม่กินเยอะใช่ไหม Eat a lot. Mhm. Mm oh, slippery fingers now. Yeah. Wow. Get in there. How do you know? I oh, keep dropping things. Yeah. Look at that. Wow. There's some juice in there. ไม่น่วงรัสติงแมนไปม่เขามาเองอันนี้จะกลัวฟันจะหลุดค่ะ แกแ็เลกินข้าวไม่ก็อะไรเป็นห่วงกังวลปันทั้งบันธร้มบ้านอันนี้คอนเซิร์นเราตลอดอับเบฮที่ฟูลดาวใช่ไ mm hmm. คอนเซิร์นาสดตอนี้มัยูรอมาบุอย mm ูร์อยเงไยค Oh, I feel fine, but yeah. I don't feel normal. Yeah. Don't mm. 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 <laughs> Say goodbye now, yeah. Mm. Mm. Yeah. Mm. No, not really. Eat a lot. Yeah. เดี๋ยจอกันคลิปต่อไปค่ะบาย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 นี okay. well, ่กินต่อเหมือนเดิมค่ะบายบายค่ะบ๊ายบายสวัสดีครับสดีสดีครับอย่างลูก